โอ้ยฟ้าคืองามแท้พี่ดา พี่น้องเห็นฟ้าบ่จ้าฟ้าต่ำๆหมู่บ้านชนบทเนาะ นี่แหละเขาเอิ้นหมู่บ้านชนบทเนาะพี่ดาเนาะ
หางเทียมันเป็นดอกผักกาดไหมดอกกะหล่ำไหมฝะขี่ก้อนเมฆไหม
เออ
งามงาม
ดอกกะหล่ำว่ามันนี่หยังเอาอยู่ประเทศอันอื่นเขาเจ้าไปซื้อโอ้เขาเจ้าไปหาเก็บอันนั้นเนาะ เก็บอันคะน้าคะน้าอะไร ทะเลเห็นไหมพี่คะน้าทะเลเห็นไหม
อืม เป็นหมองของเขาดอกของเฮา
บ่มีเห็นบ่
ไปไกลโพด
โอ้ชนบทชนบท หมู่บ้านชนบทสวยๆนะจ๊ะ มาซองเบิ่งเห็ดจ้ะมาซองเบิ่งเห็ด
มันเป็นแต่มีเป็นดานี่
ไป มาลำมากวยเราไปที่นี่ไปอัน โอ้ย คือเป็นออกบ่น้อเห็ดนี่น้อ
ย่านมักเห็บไหม
บักเห็บอีหยังมันสิทันได้มีอยู่นี่
ว้ายมันก็มีอยู่ตลอดนะเนี่ย
เอา เฮาคือบ่อ้อมไปพุ่นซะนะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไป มาเที่ยวป่าน้ำกันเด้อจ้ามาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อจ้าตาเกามันก็ออกอยู่แถวนี้ตัวพี่ ได้รุ่นบ่น้อเนาะ
นี่ทางลง
เห็ดเห็ดเห็ดติดต่อหม่องขายไว้แล้วเด้อเห็ดนี่ โอ้นี่เดี๋ยวทางลงไหม มันอีหยังเหลืองๆบ่แม่นเห็ดติพี่ โอ้ย
เบิ่งดิ
รุ่นรุ่นรุ่น เก็บเห็ดจ้ามาเบิ่งเห็ดจ้าทางอื่นมันคือออกเอ้า อุ้ยพี่น้อยอุ้ยกำลังเป็นจีพี่ดากำลังเป็นจีเหลืองๆพุ่นน่ะอยู่ใต้ห่มพุ่นน่ะ
ของบางงานมีหลายอยู่แล้วนี่มองนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มองนี่มองที่มันออกก่อนเข้าบ้านเนาะ
เบิ่งพี่น้องสิพาเขาไปเบิ่งจ้า เป็นตุ่มตะเมาะแต่แม่จ้าแต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่จ้าเห็นบ่จ้าพี่น้อง ว้ายเห็ดเหลืองๆนั่นแม่นหมดได้จ้าน่ะ เป็นราคาหลายได้จ้าน่ะนะ เดี๋ยวไปรุ่นรุ่นรุ่นมองไหมพี่น้องได้รุ่นแล้วจ้าได้รุ่นแล้วได้รุ่นเห็ดออกแล้วอู้ยปีนี้ ครั้งแรกเลย ได้ได้ได้
นี่บ่อึด
ได้เนี่ย
บ่อึด
แม่นหมดเลยจ้าแม่นหมดเลย
อย่า มา
ว้ายพี่น้องเฮ้ยเห็ดเห็ดเห็ด
ที่ดอกใหญ่ๆ
อื้อทุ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 แม่นหมดเลย ออกแล้วจ้าออกแล้วเห็ดปีนี้ออกแล้ว ว้ายยายโสสิก้อยเก็บใส่พี่ดาดอกใหญ่ๆใส่
หาเหรียญหาหันตาสี่เหรียญหาใหญ่แล้ว
เห็นค่ะ โลละแพงจ้าโลละแพง อัน ตอนนี้ตอนนี้คันไม่ไปขายน่ะเขาสิเขาสิให้โลละเท่าไหร่พี่
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบคน
ขายส่ง
ขายขายส่งเลยนะขายอันนั้นนี่ก็สิได้เล่าร้อยแปดสิบ
คันขายนั่นก็สิเหลือ สองร้อยขายเองเลย
ขายเองนี่โลละสองร้อยนี่ตกเป็นเงินบ้านเฮานี่ก็หกเจ็ดร้อยพุ่นเด้จ้า คันคันสองร้อยนี่เจ็ดร้อยบ้านเฮาเด้จ้า โลละเจ็ดร้อยบาทบ้านเรานะคะตอนนี้
เออผู้สิมายามอยู่สิ้นเดือน
อืม พี่น้องพี่น้องเอ้ย
จะเหยียบเด้อ
ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วจ้า ได้รุ่นจ้าได้รุ่นได้รุ่น นั่นโอ้ย หักเอานะจ้าเนาะ
หักเอาบ่ต้องดึงมันขึ้นมา
อืม
อย่าเหยียบได้นั่นดอกน้อยเต็ม
โอ้ย
จะถอยไม่เหยียบเด้อ
เออ
เอา วันที่ที่เหยียบกัน
กะสิแม่นพี่ดาเหยียบแต่โอ้ยเบิ่งแน่จ้า โลละคันแม่นอันนั้นก็สิโลละหกเจ็ดร้อยบ้านเฮาแหละจ้านี่เป็นราคาอยู่เด้คันโลละสองร้อยเนาะคันเฮาโลกเน็ตขายเนาะ โอ้ย มีรุ้นจ้ะมีลุ้นมีลุ้น
เต็มอยู่
เฮ้ยเต็มอยู่บ่พี่ดา
อืม
นันตี้มีเฮ่แล้วเฮามือนี่ป้าดพี่น้องมึงดูมึงดูแม่นหมดเลยจ้ะ แม่นหมดเลยเด้อนี่เด้อ นี่ คันคันเห็นจังซี่อยู่ในป่านี่เป็นตองค่ำเลยเด้อจ้ะเพราะว่า ป้าดอันกะแม่น
มันบ่ทันใหญ่ครับ
อืม นี่กะแม่นจ้ะนี่กะแม่น พี่ดาเหยียบได้อนี่
ห่วย
นี่กะแม่นจ้ะ
เหยียบแล้วบ่
เอาไปกินจักหน่อยก่อนจ้ะ ได้ขายบ่เฮาจักโลบ่นี่
บ่
หน่วยเบิ่นบ่แน่ดอกคาเทียมันมีอีก
ไปเฮ็ดผักให้พ่อใหญ่กินโลด
คาเทียมันได้หลายอีก
เฮ็ดผักให้พ่อใหญ่กินโลด
อุ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่จ้ะ
โอ้เหยียบ
นี่ละจ้ะ
ผักให้เรากินโลด
ปลาเห็ดเนาะโอ้ย
มันที่เหยียบที่เดี๋ยวตาบ่ดี
กำลังเป็นจีจ้ะ นี่เลี้ยงเลี้ยงในแม่นเหมือดได้จ้ะนี่ตัวเหมาะแต่แม่นี่แม่นเหมือดได้จ้ะนี่ เพิ่นกำลังสิออกจ้ะ แม่นเหมือดได้จ้ะนี่ ย่านั่นออกพืชเลยได้จ้ะนี่ ไปหาหมองไม่จ้ะอุ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้องพออีกแล้วจ้ะ นี่ นี่นี่เห็นบ่นี่จ้ะ แม่นหมดเลยได้จ้ะแม่นหมดเลยเด้ เห็ดมันปูหรือว่าเห็ดเหลืองเนาะจ้ะพี่แม่นหมดเลยจ้ะพุ่น แม่นหมดเลยจ้ะ พุ่น เต็มไปหมดเลยจ้ะนี่ อุ้ยเบิ่งหลายเท่าใดแห่งหลายเนาะ เก็บเก็บจักหน่อยก่อนจ้ะเก็บจักหน่อยก่อน นี่จ้ะ คันไปลงเห็ดคันไปลงเน็ตขายนี่คันดอกซ้ำนี่ก็ โลละสองร้อยจ้ะสองร้อยโคนก็สิประมาณเจ็ดร้อยบาทบ้านเฮาเนาะ โชคดีแท้ๆจ้ะโชคดีแท้ๆ ไปไปย่างต่อจ้ะย่างต่อ นี่แหละจ้ะป่าเห็ดเนาะ เดินกันต่อจ้า มันบ่ทันใหญ่จ้ะคันมันใหญ่ก็สิหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งกันต่อจ้ะไปเบิ่งกันต่อเนาะ โอ้ยกำลังดอกหน่อยจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่จ้ะ พูดอะ กำลังเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่จ้ะ บ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้ใหญ่ป๊าดพุ่นก็แม่นพี่น้อง ปื๊ดโธ่บ่ทันได้ใหญ่จ้ะบ่ทันได้ใหญ่จ้ะ พูดน่ะ แม่นหมดเด้จ้ะน่ะนั่นน่ะเบิ่งแหน่เดี๋ยวไป น่ะเป็นเสียจ้ะเป็นเสียอยู่นะ พูดน่ะ เหลืองๆน่ะแม่นหมดเลยจ้ะ ปื๊ดแผ่นดินผุออกเลยจ้ะ แผ่นดินผุเลยจ้ะ น่ะเขี่ยไปเท่าใดแห่งหลายเนาะ ปกไว้จ้ะปกไว้ปกไว้ให้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะ ป๊าดเป็นสายเลยจ้ะพี่น้องเป็นสายเลยจ้ะนี่ สายนี้แม่นหมดเลยจ้ะ สายนี้แม่นหมดเลยจ้ะพวกเนี้ยนี่ก็แม่นดิจ้ะนี่ก็แม่นดินี่ นี่ก็แม่นดินี่จ้ะ เป็นหนทางเลยจ้ะ ปื๊ดโถ พุ่นพุ่นก็แม่น ส้นอยู่น้ำมัน ส้นอยู่น้ำมันนี่แม่นหมดเลยจ้ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย ยายโสสิปกไว้จ้ะยายโสสิบ่ทันได้เอาดอกจ้ะ เฮ้ยเฮ็ดจังไงมันหลายแท้บัดนี้ อีกจักอาทิตย์หนึ่งอีกจักอาทิตย์หนึ่ง อย่ามาเก็บก่อนเด้อคนเลย อย่ามาเก็บป๊าดพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งเนี่ยอยู่หนทาง อยู่หนทางจ้ะ อยู่หนทางอยู่หนทาง วืด แม่นหมดเลยได้จ้ะเห็ดได้จ้ะนี่เห็ดได้จ้ะ นี่น่ะ พูดน่ะพูดน่ะเต็มไปเบิดเลยจ้ะ เต็มไปเบิดเลยจ้ะ พูดน่ะ น้ำแจ่ปลาผมเนาะจ้ะเนาะ นี่นี่ อืม โถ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  ปื๊ดพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งดู ว้ายเห็ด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  เห็ดอีพ่ออีแม่เห็ดเห็ดอีพ่ออีแม่เบิ่งดู พุ่นแม่ แม่ม พี่น้องพี่น้อง เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่จ้า พี่ดาเขาบ่เจ็บไปคนสิบ่มาเจ็บเอาก่อนเฮาติพี่ แม่นหมดเลยเสีย แม่นหมดเลยพี่จ้าแม่นหมดเลยจ้า
มันไถป่าเห็ดทางโกดังที่ถิ่มเบิด
พี่ดามาเบิ่งมาเบิ่งพี่พี่ดาเป็นเงาเป็นเงาอยู่จ้า
เออมองหันมันมีอยู่เป็นเงาอยู่
คุณอ่ะ
แต่ว่าทางโกดังที่มันเคยเกิดก่อน
บาทีโตบักโม่บักแตง บาทีโต
เพียเงามันเต็มเลย
เอาจักหน้อยก่อนจ้าเอาจักหน้อยก่อนมันทั่วเหรียญบาท จ้ะ หูยหูย เอาถุงยางมาพี่ พี่จ้า
โอ้โอ้เหยียบ
จ้า อุ้ยเห็นบ่ หลาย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 
มันหน่อย
อืมแต่ไม่ง่ายนี่หาไปบ่เบิดเลยเฮาเนี่ย
มันไถหมองที่เคยเกิดข้างโกดังพี่ถิ่มเบิดเลย
อืม อันนี้ปกไว้เนาะพี่เนาะ
โปกบ่ต้องโปกดอกเดี๋ยวมันยางเหยียบ
เอาคนสิมาเก็บก่อนเฮา
อ๋อทางมันก็หนีบ่พ้นดอกเขาสิก่อนบ่หลัง
บ่ดวงไผดวงมัน
พ้นทั้งหลังโตพุ่น
ดวงใครดวงมันติ
ทั้งหลังโตพุ่นเป็นเงาอยู่พูนทำน้ำทางไปเบิ่งคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเอามึงนี้ก่อนมึงนี้มันมีเงินเหรียญบาทเป็นเงินเหรียญบาทอยู่นี่
โอ้ย
พูดน่ะพูดน่ะเห็นบ่ พูดน่ะ
อืม
เอาจักหน่อยก่อนจ้ะเอาจักหน่อยก่อนจ้ะ
ไปพัดซ้ำซอด
อืมใจพัดสด โอ้ขันขายดิเย็บไปขายนี่ได้ราคาดีได้นี่จ้า อุ้ย
นะกินยังก็กิมเขา
อีพออีเบีย เอาจักหน่อยกันจ้ะ
อ้าว
ไปไป
เป็นเงาอยู่ที่
ใส่เป็นเงา
นี่ดิเงาน้อย
บ่ทันนี่ไง
ดอกน้อยนะ
ป้าดน้ำปลาก็เต็ม ข้างๆนี่ก็แม่นหมดเลยนี่ เคยเห็นปลาเห็ดคักป่านนี้ยักเทียเว้ย สะอ่อนจ้ะสะอ่อน พี่น้องไล่ตาบินบ่น้อยจากขันยายโสเห็นเห็ด ยอกไงบ่พี่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ป้า ดโถ พี่น้องทองคำทองคำทองคำบุ้ย ปาทิโทบักโม่บักแตง โอ้ยตายกูออกคลิป ป้าดโถพี่น้องเอ้ยมาหลายคักแน่เถอะ มันเป็นเป็นเงาอยู่จ้ะเป็นเงาเบิ้งเบิ้งยายโสสิเปิดให้เบิ้งได้จ้ะ แม่นหมดได้จ้ะนี่แม่นหมดเด้อ โทษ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  เจ็บก่อนเด้อจ้ะเจ็บก่อน อดใจบ่ไหวแล้วนี่เจ็บแล้วนี่ ได้น้ำหนักดีขนาดเลยได้อจ้ะนี่คันมันไปขายนี่จ้ะ เอาไปตัดตีนบ้านจ้ะ อันหักกะหักอยู่ดอกจ้ะอันหักกะหักเอาอยู่ อันบ่ได้เอามีดมาเนาะจ้ะเนาะว่ามันมันสิบ่อันนั้นพยายามหักเอาอยู่ดอกเด้อจ้ะเด้อ เสียมันบ่เบิดดอกจ้ะเพราะว่าหักเอาอยู่ โอ้ย ปาดดู บ่เคยเห็นหลายคักหลายเนี่ยป่านนี้ ปีแรกแหกมันปีแรก ปีปีบ่แม่นปีแรกพี่ดาครั้งแรกของปีนะคะนี่ ครั้งแรกของปีพุ่นนะจ้าแม่นเลยจ้า เก็บจ้าเก็บเก็บเก็บ โอ้ย หาอีกจ้าหาอีกหาอีกหาอีกไปหาน้ำกันจ้า ป้าดพี่ดาก็ได้กอบเอาพุ่นนะพี่ดา โอ้ย พุ่นนะพี่ดาพี่ดาแล้วก็เก็บหอบเอาคือกันจ้าพี่ดา
แล้ว
ครั้งแรกของปี ครั้งแรกของปีจ้ะเฮ้ยมีแต่ดอกงามๆจ้ามีแต่ดอกงามๆ
อืม ไปถอยท่าผ้า
ถอยอีหยังหาอีกตัว
นั่งงานบ้านเกิด
นั่นเกิดไปหาไปเขาไปหาไป
โอ้ บ่ผ่านแล้ว
บ่ผ่านมือแล้วบ่
อืมจังนี้ล่ะ
เสียสายตาแล้วโซ่โลดบ่
อืม
ทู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 หมานจ้ะหมานหมานวันนี้หมานจังเลยหมานจังเลยจ้าหมานหมานโอ้ย ทูทูทู
มีแต่ข้างในพุ่นละ
ป้าดอันนี้ก็มันกำลังสิใหญ่พี่
อืม
แม่นไปเบิดตัวนี้ป้าดทู พูดอะตุ้มโตเหมาะแต่แม่แม่นหมดเลยเดี๋ยวนี้เลียงเลียงนี่ ที่ ที่ แม่นหมดนั้นหน่อยหลายก็บ่เอาเนาะ จงไว้
อย่ามันเถอะ
อืม
ไปไปออกออก
ไป
ยุ่งเขาหูพี่ละ
เห็ดกำลังงามจ้ะถ้าเอาไปเฮ็ดกินก็กำลังแซ่บจ้ะ อุ้ย ถ้ามันได้หลายๆก็สิไปขายเนาะจ้ะเนาะ พวกนี้จ้ะกำลังสิใหญ่ มันก็บ่พอขายเนาะจ้ะเนาะคันมันได้หลายก็นี่อีกได้พอโลนี่เอาไปขายเลยได้จ้ะนี่ บ่ได้หลายก็สิไปกินเนาะจ้ะเนาะโอ้ยสะอ่อนแห้งจ้ะกำลังงามเลยจ้ะ จ้าตอนนี้ยายโสก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ เห็ดมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ ยายโสก็เลยเก็บเอาหน่อยๆเอามาพอได้กินเนาะจ้ะ คันมันใหญ่จังซี่ เก็บเอาเนาะจ้ะเนาะ ร้อยมันใหญ่
Dum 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 da dum dum da ba do dum dum Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.